สวัสดีครับนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดี FC ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพบกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ 2569 นะครับผมหลังจากที่เฮาไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ2สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับผมก็เชิญมาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปมาบ่ถูกนะครับเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์อยู่ด้านล่างเลยนะครับอาจจะขายเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นแลกเปลี่ยนนะครับตัวไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้หรือว่าเลิกกิจการนะครับนำมาขายที่ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับเรารับซื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีสินค้าอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยนะครับผม ไปที่ ตู้ 15 นิ้วก่อนเลยแล้วกันนะครับตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ 15 นิ้วมา 1 คู่นะครับเป็นตู้เสกเทอร์โบนะครับเป็นตู้เสกเทอร์โบนะครับเป็น 15 นิ้วนะครับเป็น 15 นิ้วพร้อมดอก นะครับ15 นิ้วพร้อมดอกนะครับสวยๆเลยนะครับข้างหลังก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจหลังนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้ง 2 ตัวนะครับใช้งานได้ปกติทั้ง 2 ตู้เลยนะครับผมเปิดราคานะครับส่วนราคาเปิดราคาคู่ละ 5,000 บาทนะครับเปิดราคาคู่ละ 5,000 บาทเป็นไม้อัดแท้นะครับสำหรับตู้ 15 นิ้วเสกเทอร์โบนะครับในราคาคู่ละ 5,000 บาทนะครับคู่ละ 5,000 บาทเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็ mix นะครับ mix มาแล้วนะครับผมเป็น mix rack เป็น rack นะครับเป็น rack ไม้นะครับ rack ไม้วาง mix ได้นะครับเป็นแม็ก rack ไม้วาง mix ได้ นะครับเดี๋ยวเปิดให้ชม เป็น rack 8U นะครับ rack 8U ลึก 23 นิ้วนะครับ rack 8U นะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นของใหม่นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะเป็นของใหม่นะครับย้ำว่าเป็นของใหม่นะครับ นี่เลยนะครับราคาพิเศษนะครับเป็น rack TJ นะครับ เป็น rack TJ นะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับเป็น rack ไม้นะครับไม้อัดแท้ นะครับเป็น rack 8U ลึก 23 นิ้วนะครับ เปิดราคานะครับส่วนราคาเราเปิดราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ rack 8U นะครับ 1,100 บาทใส่ power amp นะครับใส่เครื่องปรุงได้สบายๆเลยนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ1,100 บาทแล้วก็เป็น rack 8U ตัวธรรมดานะครับผมเป็น rack TJ นะครับผม ตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาก็เปิดราคาอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงาน เนียนๆเลยนะครับ สีระเบิดนะครับผม ใส่สีมาหนาๆเลย นะครับ นี่เป็นตัวธรรมดานะครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,000 บาท นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีหม้อเพิ่มไฟนะครับเป็น ทองแดงแท้นะครับหม้อเพิ่มไฟทองแดงแท้30แอมป์ นะครับทองแดงแท้30แอมป์นะครับ30แอมป์ นะครับ30แอมป์เราเปิดราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับ30แอมป์นะครับ เป็นหม้อเพิ่มไฟสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไปใช้กับเครื่องเสียงนะครับผมไฟไม่พอนะครับต้องการใช้หม้อเพิ่มไฟหม้อดึงไฟนะครับเป็น ทองแดงแท้ นะครับผมทองแดงแท้นะครับ ในราคา 1,700 บาทเป็น30แอมป์ นะครับผมเป็น30แอมป์นะครับเป็นทองแดงแท้นะครับ 1,700 บาทใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม 1,700 บาทใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็มี network นะครับ network ตัวสีเขียวนะครับคู่นี้ นะครับ คู่นี้เลยนะครับผม network นะครับคู่ละ800 บาท นะครับคู่ละ800 บาทนะเป็น network นะครับผม เป็น network 2ทางนะครับเป็น network 2ทางนะครับอุปกรณ์ก็ เยอะๆนะครับผมอุปกรณ์เยอะเลยเสียงดีนะครับ นี่เลยนะครับคุ้มค่านะครับ คู่ละ800 บาทนะครับคู่ละ800 บาทแล้วก็มี armature 3ทางนะครับ armature 3ทาง1ตัว นะครับ armature 3ทางนะครับเปิดราคาอยู่ที่700 บาทนะตัวเดียวนะครับผม700 บาท นะครับ700 บาท นะครับ700 บาท นะครับแล้วก็มีอีกตัวนะครับผมเป็น network ตัวนี้จะเป็น network 3ทาง นะครับตัวนี้ก็จะเป็น network 3ทางนะครับในราคา400 บาทนะครับ ในราคา400 บาท นะครับตัวนี้400 700นะครับผมแล้วก็คู่ละ800นะครับ คู่ละ800นะครับคู่ละ800 บาท เผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจ network ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มีสายรัดนะครับสายรัดตู้ลำโพงนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับผม สายรัดตู้ลำโพงรัดอเนกประสงค์นะครับมีความยาว10 เมตรหน้ากว้าง 4.5 เซน2นิ้วนะครับหน้ากว้าง 4.5 เซน2นิ้วนะครับผมยาว10 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับมีความยาว10 เมตร นะครับเปิดราคาอยู่ที่เส้นละ250 บาท นะครับเส้นละ250 บาทนะครับเป็นสินค้าขายดีจากร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับผมตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ250 บาทนะครับล็อตนี้จะหมดแล้วนะครับเส้นละ250 บาทมีความยาว10 เมตร นะครับมีความยาว 10 เมตร หน้ากว้าง 4.5 เซน2 นิ้วนะครับแล้วก็ Speakon นะครับมีทั้งหมดอยู่ 2 สีนะครับเหมือนเดิมนะครับผมราคาประหยัดนะครับสินค้าคุณภาพดีนะครับผมเป็นสินค้าเกรด A เลยนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับสั่งแล้วสั่งอีกนะครับผมตัวละ 20 บาทนะครับสีน้ำเงินนะครับตัวละ 20 บาทนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับผมตัวละ 20 บาทเช่นกันนะครับมีทั้งหมดอยู่ 2 สีนะครับสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะครับในราคาตัวละ 20 บาทนะครับแล้วก็มีตัวเมียด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้มีตัวเมียด้วยนะครับตัวละ 20 บาทเช่นกัน นะครับตัวละ 20 บาทเช่นกันนะครับผม 3 อย่างนะครับในราคา 20 บาทนะครับผมในราคา 20 บาทเป็นของ ใหม่นะครับเป็นของใหม่ นะครับเป็นของใหม่นะครับตัวละ 20 บาท นะครับ1บวก1รบ2บวก2รบนะครับผมตัวละ 20 บาทเท่านั้นนะครับตัวละ 20 บาทเท่านั้น นะครับแล้วก็มีหน้าลาย NPE นะครับ150 วัตต์นะครับผม150 วัตต์นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 2,300 บาท นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับตัวนี้เป็น สามารถนะครับผมใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้เลยนะครับผมเป็น NPE 150 วัตต์นะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะไปใช้งานนะครับผมสำหรับรถแห่โฆษณาต่างๆนะครับผมได้เลยนะครับผมในราคา 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหน้าราย NPE ใช้กับแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็ใช้กับไฟฟ้า 220 โวลต์ได้เลยนะครับผมในราคา 2,300 บาทนะครับแล้วก็มี rack TJ นะครับเป็น rack Power Amp นะครับ rack Power นะเดี๋ยวผมเปิดให้ชม นะครับเป็น rack Power นะครับ rack ไม้นะครับผมเป็น rack ไม้ Power นะเป็นสินค้า rack 2U นะครับผม ใส่ Power Amp นะครับ ได้1แท่น นะครับเป็น rack TJ สภาพสวยๆนะครับผม สีหนาๆเลยนะครับ นี่ นะครับ สำหรับ rack นะครับของใหม่นะครับผมของใหม่มือหนึ่งนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับเปิดราคาอยู่ที่690 บาทนะครับ690 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีประมาณ5-6 ตัวนี่แหละนะครับผมประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมจัดโปรนะครับประมาณ5ตัวนะครับตัวละ690 บาทนะครับเราจัดโปรให้เลยนะครับตัวละ690 บาทนะครับ690 บาทแล้วก็มีสายลำโพงนะครับมีสายลำโพงก็จะมาประมาณนี้นะครับมีสายลำโพงก็จะมาประมาณนี้นะครับผมไปทำสายลำโพงได้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้หนึ่งม้วนนะครับ1ม้วน2ม้วนนะครับผม ตัวนี้ไม่มี Speakon นะเดี๋ยวไปใส่เองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายพ่วงนะครับ1 2 3ประมาณ 3-4 เส้นนะ อันนี้ก็สายลำโพงนะครับ น่าจะยาวๆประมาณ10กว่าเมตรนี่แหละนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขายเหมาไปเลยนะครับแม่ขายเหมาไปเลยนะครับขายเหมาไปเลย600 บาทนะนี่เอา600 บาทนะ1 2 3 4 5นะครับ600 บาท นะครับ600 บาทได้นี่โอ้คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับในราคา600 บาทนะครับในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีไฟนะครับไฟยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมเข้ามาอยู่20 หลอดเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงนะครับสีเหลืองสีขาวนะครับผมสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีขาวสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับมีอยู่2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 หลอดนะครับมีอยู่20 หลอด นะครับมีอยู่20 หลอด นะครับเป็นสินค้าที่เหมามานะครับผมยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมีทั้งหมดอยู่20 หลอด20 ดวงนะครับเปิดราคานะครับ20 ดวงนะครับเปิดราคาอยู่ที่ เอา800 บาทไป800 บาทนะครับเหมาไปเลยนะครับผม20 ดวงนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมชุดนี้นะครับ มีสีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมีสีอะไรบ้างนะจะมีสีแดงสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินสีขาวนะครับผมสีเหลืองสีเขียวนะครับ เขียวแดงน้ำเงินขาวเหลือง นะครับผม เขียวแดงน้ำเงินขาวเหลืองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ20 ดวงนะครับ20 หลอด นะครับเป็น LED นะครับสายไฟลายทางนะครับสายไฟเต็นท์นะครับสายไฟประดับนะครับ20 ดวงในราคา800 บาทนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม แล้วก็มีสาย multi-core นะครับตัวนี้จะเป็นสาย8 คอ นะครับตัวนี้จะเป็นสาย8 คอสาย multi-core นะครับ สาย8 คอพร้อมหัวใช้งานนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับพร้อมหัวใช้งานสภาพสวยๆเลยนี่เลย นะครับฝั่งตัวผู้กับฝั่งตัวเมียนะครับนี่ นะครับความยาวน่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า3 เมตร นะครับไม่ต่ำกว่า3 เมตร นะครับพร้อมหัวนะครับพร้อมหัวพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมหัวพร้อมใช้งานเลย นะครับเปิดราคาอยู่ที่500 บาทนะครับ500 บาทนะครับพร้อมสายแท้เลยนะครับผม Made in Japan นะ นี่เลยนะครับ Made in Japan นะสายแท้นะครับผม500 บาทนะพร้อมหัวนะครับผม ถ้าไปทำเองนะครับราคา แพงกว่านี้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ8 คอนะครับอย่าลืมว่า8 คอนะครับ8 คอ8 สาย 8 เส้น นะครับ8 คอ8 สาย 8 เส้นยาว3น่าจะเกิน3 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับผม500 บาทนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับเฉพาะหัวก็คุ้มแล้วเนี่ย นะครับเฉพาะ นะครับนี่เฉพาะหัวก็คุ้มแล้วนะครับผม8คอ นะครับ8คอนะครับเปิดราคาอยู่ที่500 บาทนะครับเปิดราคาอยู่ที่500 บาทนะครับแล้วก็ มีสายสัญญาณนะครับ มีสายสัญญาณมา กี่เส้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 21ประมาณ20เส้น นะครับประมาณ20เส้นนะครับคุ้มค่านะนี่20เส้นนะ20เส้นนะครับผม20เส้น20เส้นเดี๋ยวผมแถมพวกนี้ให้นะครับแถมพวกนี้ให้หมดเลยนะครับผม ราวๆเกือบ30เส้นนะนี่ เอา 1,000 บาทไปเอาหมดนี่แหละ เอา 1,000 บาท ไม่ต้องถามหาอีกหมดแล้วนะครับผม ไม่ต้องถามหาอีกแล้วกันนะครับหมดนะเอา 1,000 บาทนะเอา1,000นะนี่1,000คุ้ม นะครับ ร้านทีเจขายเส้นละ100 บาทนะครับถ้าแยกขายเส้นละ100 บาทต้องตกประมาณ 2,000 อันนี้ผมขายโอ้คุ้มนะ 1,000 บาทไปเลย นะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวพวกนี้ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อย แยกกันอีกทีนะครับเดี๋ยวแยกกันอีกที นะครับเอานี่ 1,000 บาทนะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาทักมาดูนะครับ Power Amp นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับผมPower Amp Pardon นะครับ PX 1,300 วัตต์นะต่อ1 Channel นะครับผม สามารถขับ18 นิ้ว Channel ละ2ดอกนะสบายๆเลยนะครับผม18 นิ้ว Channel ละ2ดอกสบายๆเลยนะครับข้างในก็แน่นๆนะครับข้างในแน่นๆเลยนะครับผมสำหรับ Power Amp นะครับข้างในแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดอยากดูข้างในใช่ไหมครับเดี๋ยวเปิดให้ชมสักครู่หนึ่งนะ ผมก็ยังไม่ได้เคย แกะดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ10 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0835936564 ได้เลยนะครับผมรับซื้อทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงหรือว่าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ นำมาขายนะครับผมแล้วก็หรือว่าแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ที่ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับไปมาบ่ถูกนะครับเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับหรือโทรศัพท์ 0835936564 นะครับโทรสอบถามได้ทุกเวลานะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะครับคาปา เยอะจัดนะครับผม3 6 9 12 15 16 ลูกนะครับ capa 16 ลูก 16 ตัวหม้อแปลงใหญ่นะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่ เปิดราคาอยู่ที่ 8,900 นะมีแท่นเดียวนะครับ 8,900 บาทนะครับผมมีแท่นเดียวนะครับ ในราคา 8,900 บาทนะครับ18 นิ้ว channel ละ2ดอกสบายๆเลยนะครับราคานี้นะครับราคานี้ ในราคา 8,900 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,300 วัตต์ต่อ1 channel นะครับผม 18 นิ้ว channel ละ2ดอกสบายๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามนะครับผมหรือตี turn แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมที่ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ4 channel นะครับ capa 16 ลูก 16 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ 8,900 บาทนะครับผม 8,900 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะไปกันที่ตู้ 15 นิ้วนะครับ เป็นตู้ 15 นิ้วมีมา 1 คู่นะครับคู่ละ 5,000 นะครับใบละ 2,500 บาทนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ 0835936564 นะครับแล้วก็ตู้ 12 นิ้วเป็นตู้ของ อาจารย์อิทนะครับผมอิท Audio Sound นะครับอิท Audio Sound นะครับเป็นตู้ปากโหลดนะครับ12 นิ้ว นะครับเป็นตู้ปากโหลด 12 นิ้ว นะครับเป็นดอก BM นะครับดอก BM แหลมคอม 510 นะครับผมแหลมคอมนะครับ มี network นะครับเผื่อว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม เปิดราคานะครับส่วนราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ใบละนะครับใบละ 4,000 บาทนะครับผมใบละ 4,000 บาทเป็นตู้ปากโหลดนะครับ เป็นตู้ปากโหลดของอาจารย์อีทนะครับดอกเป็น300 BM นะครับ12 นิ้วนะครับเป็น BMP Audio นะครับแล้วก็ไปกันที่ Power นะครับผม Power Amp นะครับเป็นรุ่น S1200 นะครับรุ่น S1200 นะครับจัดโปรนะครับสำหรับคลิปประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ นะครับในราคา 6,900 บาทนะครับผมในราคา 6,900 บาทนะสำหรับ S1200 นะครับในราคา 6,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ 6,900 บาทนะครับผมเป็นรุ่น S1200 โลเยนนะครับโลเยนนะครับมีแท่นเดียวนะครับผม 6,900 บาทเท่านั้นเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับหม้อแปลงเดิม นะครับในราคา 6,900 นะครับแล้วก็ power amp ประกอบนะครับ สามารถขับ 18 นิ้ว channel 2 ดอกสบายๆเลยนะครับผมในราคา 5,900 นะครับตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่ นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ทรานซิสเตอร์ให้มา 2 4 6 8 10นะครับผม10 คู่ 20 ตัว ฝั่งละ 20 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ 5,900 นะครับ 5,900 บาทนะครับผมแล้วก็ Modify นะครับModify เป็นรุ่น PXS 1600นะครับหม้อแปลง 2 ลูกนะครับหม้อแปลง 2 ลูกใหญ่ นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 5,900นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 5,900หม้อแปลง 2 ลูกนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมในราคา 5,900 บาท แล้วก็ AJ นะครับAJ เป็นรุ่น L2400S นะครับผมAJ นะครับ สามารถขับ 18 นิ้วได้เลยสบายๆเลยนะครับผมเป็น L 2004นะครับผมเป็นรุ่น L 2004นะครับเป็นPower Amp Switching นะครับ Switching นะครับ5,900นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 5,900นะครับ3แท่นนี้นะครับในราคาแท่นละ 5,900 บาทนะครับสนใจแท่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรให้ที่หน้าจอแล้วนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ NPE นะครับเป็นรุ่น E 3000นะครับNPE E 3000 นะครับกับ 18 นิ้วแรงๆเลยนะครับผม channel ละ2ดอกนะครับผม channel ละ3ดอกก็ได้นะครับ อาปาให้มาอยู่น่าจะเป็น 12 ตัว นะครับน่าจะเป็น 12 ตัวด้านในเลยนะครับผมแน่นๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องทุก channel เลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น E 3000นะครับรุ่น E 3000นะครับผม NPE นะครับ E 3000เปิดราคานะครับส่วนราคาเราเปิดราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ 7,900 บาทนะครับ18 นิ้ว channel ละ3ดอกนะครับสบายๆไปกันที่พี่ใหญ่เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับขับ 21 นิ้ว channel ละ3ดอกนะครับตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้นะครับเป็น MAB bit นะครับตัวนี้ได้เลยสบายๆนะครับสบายๆทรานซิสเตอร์ให้มานะครับเยอะเลยนะครับผม2 4 6 8 10 12 14นะครับฝั่งนี้14 คู่นะครับฝั่งนี้อีก14 คู่นะครับผม ฝั่งละ28 คู่นะครับ14 คู่กับ14 คู่เป็น28 คู่ฝั่งละ56 ตัวนะครับผมฝั่งละ56 ตัวแรงแล้วก็น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับผมปุ๋ย1สอบนะครับปุ๋ย1กระสอบนะครับผม50กิโลได้เลยมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็คาปา ให้มา8ลูกใหญ่นะครับผมให้มา8ลูกใหญ่ตัวนี้เป็น AB bit นะครับ21 นิ้ว channel ละ3ถึง4ดอกนะครับจัดไปนะครับผมสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเปิดราคานะครับอยู่ที่ 14,000 นะครับผม14,000 บาทนะครับแท่นนี้คุ้มนะครับผม 14,000 บาทนะครับสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0835936564 ได้เลยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับในราคา 3,900 นะครับผมเป็น Power Amp Hot Rock นะครับ Hot Wood Sound นะครับผมรุ่น HSL นะครับ 7,000 นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ Power แรงๆนะครับ เห็นข้างในแบบนี้นะครับผมลองมาแล้วนะครับผมเป็น Power Amp แรงๆเลยนะครับ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทแล้วก็ CA 20นะครับSound Standard นะครับผม 7,500 บาทนะครับCA 20 18 นิ้วนะครับผม channel ละ 2-3 ดอกกันเลยทีเดียวนะครับเป็นรุ่น CA 20นะครับ 7,900 7,000 7,500 ไปนะครับในราคา 7,500 บาทนะครับผมในราคา 7,500 บาทนะครับคลิปประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์69นะครับผมที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับผมเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับหรือสถานที่ตั้งนะครับผมบ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ 7,500 บาทนะครับผมแล้วก็มีโฮนิกนะครับโฮนิกรุ่นGHA นะครับ GHA 5,000 นะครับ GHA 5,000 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ Power Amp เดิมๆแรงๆอีก1ค่าย1แท่นสำหรับโฮนิกนะครับเอาไปกันต่อที่ NTS นะครับรุ่น CX 4000 นะครับ CX 4000 นะครับตัวนี้จะเป็น class H นะครับ capa 8 ลูกใหญ่นะครับผม capa 8 ลูกใหญ่ 18 นิ้วนะครับผมสบายๆนะครับ18 นิ้วสบายๆเลยนะครับในราคา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ NTS CX 4000 นะครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทแล้วก็ NPE นะครับจะเป็นรุ่น C 3006H นะครับผม 3,600 บาทนะครับ สำหรับ NPE นะครับตัวนี้แรงนะครับผมตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้แรงๆเลยนะครับ 3,600H นะครับเครื่องเดิมๆนะครับหม้อแปลงเดิมนะครับ capa เดิมทุกอย่างเดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับผมในราคา 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม S 1,200นะครับสภาพสวยๆนะครับอีก1แท่นนะครับผม 7,500นะครับ S 1,200รุ่นใหม่นะครับผมเป็นไฟเฉียงนะครับผมในราคา 7,500 บาทนะครับเครื่องนี้สภาพสวยนะครับ 7,500 บาทเครื่องเดิมๆนะครับกับร้าน TG คนมักซาวขอนแก่นนะครับผมแล้วก็ NPE นะครับ My NPE K 4000 นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับผม 6,900 บาทนะครับสำหรับ Power Amp ขับ 18 นิ้วนะครับสบายๆแรงๆเลยนะครับผม 6,900 บาทนะครับแล้วก็ Royal นะครับเป็นรุ่น K 3006นะครับ K 3600เดิมๆมาอีก1ค่าย1แท่นนะครับK 3600นะครับในราคา 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทเท่านั้นนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแล้วก็ mix ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็น บาเรนเจอร์ซาวครับนะครับบาเรนเจอร์เรามีอยู่ 3 รุ่นนะครับผมXR 12 อยู่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็XR 16 นะครับ XR 16 XR 18 นะครับผมสนใจตัวไหนก็สอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะครับปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟเราก็มีนะครับ Power Amp อยู่บนแท่นก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม i 5000นะครับ i 5000 Megatech 9002 นะครับผมแล้วก็ FA 3600นะครับแล้วก็ Pro Eurotech Pro 2500 นะครับแล้วก็ FA รุ่น DXB 5002 นะครับผม 5002 นะครับผมสอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ Watec นะครับมี 2 รุ่นนะครับผม Watec VZ นะครับ2004 3006 VZ นะครับแล้วก็ 10X นะครับ SAE นะครับผมรุ่นPXM 10X นะครับแล้วก็ Soundcraft รุ่น UI 16 แล้วก็ UI 24R นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยแล้วก็ Power MC Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงก็จะประมาณนี้นะครับดอกลำโพงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดอกคานิชนะเลิศนะครับแล้วก็ดอกคานิรุ่น12 BM 500B นะครับผมแล้วก็ดอก SA นะครับผมดอก SA นะครับ12 นิ้วนะครับดอก 18 นิ้วเราก็มีให้เลือกนะครับผมเข้ามาดูได้ที่ร้าน TG คนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับแล้วก็มีขาตั้งชุดขาตั้งลำโพงนะครับ ขาตั้งลำโพงนะครับขาตั้งลำโพงนะครับมีตัวนี้1คู่นะครับตัวนี้1คู่นะครับเปิดราคานะครับส่วนขาตั้งลำโพงนะครับเปิดราคาอยู่ที่700 บาทนะคู่นี้700 บาทนะคู่นี้ นะครับ700 บาทแล้วก็มีคู่นี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมขายให้ในราคาถูกๆนะยังไม่ได้ใช้งาน นะครับผมเป็น ยี่ห้ออะไรเนี่ยเป็นทารา นะครับตัวนี้จะเป็นทารานะ เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับนี่เลยนะครับผม สวยๆนะครับผมเป็นยี่ห้อทารานะ นี่นะครับมีหนึ่งคู่นะ มีคู่เดียวนะครับผม ในราคานะครับ800 บาทไหมนะครับในราคา800 บาทนะคู่นี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับยังไม่ได้ใช้งาน นะครับมีคู่เดียวนะครับผมตัวนี้700นะตัวนี้ใช้งานดูการใช้งานนะครับตัวนี้700นะครับมีคู่เดียวนะครับผม700 บาทแล้วคู่นี้800 บาทนะครับมีคู่เดียวมีอย่างละคู่นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ผมมีงานช่างนะครับ สำหรับสายช่างนะครับผมมี power amp นะครับแล้วก็ mic คอร์สนะครับคอร์สน่าจะใช้งานได้นะครับเพราะว่าเหมามานะครับผมคอร์สน่าจะใช้งานได้นะครับเป็นคอร์ส Pro Eurotech นะครับแล้วก็ mix นะครับ mix เป็น mix Actor นะครับผมแล้วก็ power amp K 1000นะครับ power amp K 1000 3ตัวนี้นะครับผมเปิดราคาเหมาอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ2,100 บาทนะครับขอกำไรแค่100เดียวนะครับผมขอกำไรแค่100เดียวพอนะครับต้นทุนผมมานะครับต้นทุนผมมาแล้วก็บวกค่าน้ำมันนะครับผม ในราคา 2,100 บาทนะ3ตัว 3 ตัวนะครับถ้าแยกก็ทักสอบถามกันเข้ามา แต่ว่าถ้ารวมก็คุ้มนะครับผม3ตัว 2,100 บาทนะสายช่างนะครับผม สำหรับสาย ช่างงานช่างนะครับไฟเข้านะครับผมไฟเข้าปกตินะครับ สายช่างงานช่าง3ตัว 2,100 บาทนะครับ 2,100 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสำหรับตัวไหนนะครับผมคลิปประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับผมเรียนแจ้งลูกค้านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวไหนที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับมันจะยาวเกินนะครับผมเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเบื่อนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับลูกค้าที่สละเวลาในการรับชมนะครับขอเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นรับซื้อนะครับผมรับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสำหรับตัวไหนที่ลูกค้าไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น cross EQ Power Amp นะครับตู้ลำโพงหรือว่าเลิกกิจการนะครับไม่ใช้งานเลยนะครับผม กองไว้ก็รกบ้านเปล่าๆนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0835936564 ได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับเข้าไปที่ แอปไลน์นะครับผมไปติ๊กตรงหมายเลขโทรศัพท์นะครับพิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยนะครับ 0835936564 หรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้เราก็รับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเรียนแจ้งลูกค้าไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่สละเวลานะครับผมในการรับชมสำหรับคลิปวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 พบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เรียนแจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ